ลักษณะของครูที่ดี ในมุมมองของผมนั้น หากจะกล่าวถึงคำว่าครูนั้น ก็ไม่พ้นคำว่าสอนนักเรียน ให้เป็นผู้ที่มีวิชาความรู้ เป็นคนดี มีประสบการณ์ในการดำรงชีวิต แต่จะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนนั้นมีทัศนคติที่ดีต่อครู อยากที่จะเข้าหา อยากที่จะเรียนกับครูด้วย ดังนั้นครูที่ดีในทัศนคติของผม ต้องเป็นครูผู้ที่ มอบทั้งความรู้ ความรัก มอบโอกาส และความเอาใจใส่ ตลอดจนครูต้องเป็นผู้ที่มีความอดทนและเสียสละ ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ได้ และเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง อันคุณครูคำนี้มีความหมาย อันหลากหลายคำพูดจะกล่าวถึง คือผู้ให้ทรัพย์วิชาน่าคำนึง คือผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี อีกครูนี้เหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ เพียรสั่งสอนเป็นแม่พิมพ์ศิษย์มากมี เหลือจ้างนี้น้ำใจงามนามว่าครู